สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอรในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในหัวข้อเรื่องกฎหมายทะเบียนราษฎร์ค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ ว่ากฎหมายทะเบียนราษฎร์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง นักเรียนรู้จักทะเบียนราษฎร์กันไหมคะ นะคะ ถ้ายังไม่รู้จักเดี๋ยวเราไปรู้กันนะคะว่ามันคืออะไรทะเบียนราษฎร์นะคะก็คือทะเบียนคนเกิด ทะเบียนคนตาย และทะเบียนบ้าน เหตุที่ต้องมีทะเบียนเพื่อให้ทราบว่าในบ้านหลังหนึ่ง ในท้องที่หนึ่งมีประชากรกี่คน เป็นเพศอะไรบ้าง แต่ละคนมีความสัมพันธ์กันอย่างไร มีการศึกษาชั้นไหน และมีจำนวนเพิ่มหรือลด เนื่องจากการเกิดหรือตายค่ะ กฎหมายทะเบียนราษฎร์เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยงานทะเบียนต่างๆ ที่เกี่ยวกับราษฎร ได้แก่การแจ้งเกิด การแจ้งตาย การแจ้งการย้ายที่อยู่ การทำบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากฎหมายของการแจ้งเกิดกำหนดอะไรไว้บ้างนะคะ การแจ้งเกิดกรณีที่เด็กเกิดในโรงพยาบาล สถานอนามัย หรือสถานพยาบาล ให้เจ้าบ้านของสถานพยาบาล หรือบิดา หรือมารดาของเด็ก แจ้งเกิดภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เด็กเกิดค่ะ กรณีเด็กเกิดนอกสถานพยาบาล เช่น เกิดในบ้าน บ้านของบิดา มารดา ญาติพี่น้อง บุคคลที่มีหน้าที่แจ้งการเกิดของเด็กก็คือ เจ้าบ้านของบ้านที่เด็กเกิด บิดาของเด็กที่เกิด มารดาของเด็กที่เกิด ภายใน 15 วันค่ะ กรณีเด็กเกิดนอกบ้าน เช่น บนรถโดยสาร ที่ศาลาข้างทาง ผู้มีหน้าที่แจ้งเกิดของเด็กก็คือ บิดาของเด็กที่เกิด มารดาของเด็กที่เกิด และจะต้องแจ้งเกิดภายใน 15 วันเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าเด็กจะเกิดในโรงพยาบาล เกิดนอกโรงพยาบาลนะคะ ก็จะต้องแจ้งเกิดภายใน 15 วันทุกกรณีค่ะ ต่อไปกฎหมายของการแจ้งตายนะคะ การแจ้งตาย ถ้ามีคนตายในบ้าน ให้เจ้าบ้านหรือผู้ได้รับมอบหมายจากเจ้าบ้านนะคะ แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่มีคนตายภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ การแจ้งตายคนตายนอกบ้าน ให้บุคคลที่ไปกับผู้ตายหรือผู้พบศพ แจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่มีการตายหรือการพบศพ แจ้งภายใน 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาตายหรือเวลาที่พบศพค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะตายภายในบ้านหรือตายนอกบ้านนะคะ ก็จะต้องแจ้งตายภายใน 24 ชั่วโมง หลังการตายหรือการพบศพนะคะ ต่อไปกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการย้ายที่อยู่ การย้ายเข้าหรือการย้ายออกค่ะ ในกรณีการแจ้งย้ายออกนะคะ เมื่อมีการแจ้งที่อยู่ออกจากบ้านนะคะ กฎหมายกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของเจ้าบ้าน หรือผู้แทนที่จะต้องย้ายมาที่อยู่ดังกล่าว แจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันย้ายออกค่ะ กรณีการย้ายเข้านะคะ เมื่อมีการย้ายเข้าบ้าน เจ้าบ้านหรือผู้แทนจะต้องแจ้งต่อนายทะเบียนเจ้าบ้านที่เจ้าบ้านอยู่อาศัยนะคะ ภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันย้ายเข้าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมายทะเบียนราษฎรค่ะ ประโยชน์ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือทำให้เราทราบข้อมูลของจำนวนประชากรในแต่ละท้องถิ่น หรือจังหวัดในปัจจุบันทำให้รัฐบาลสามารถจัดสรรเงินงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างเหมาะสม เช่น การศึกษา การคมนาคม ข้อ 2 ทำให้การพัฒนาด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาในท้องถิ่น และระดับประเทศเป็นไปได้อย่างเหมาะสมค่ะ ข้อ 3 เป็นประโยชน์ด้านของความสงบเรียบร้อยของสังคม ในกรณีมีปัญหาในเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรม เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองสามารถติดตามตัวบุคคลจากข้อมูลที่มีอยู่ได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทบทวนความรู้โดยที่คุณครูได้ให้สถานการณ์มา3สถานการณ์ด้วยกันนะคะแล้วให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกที่ตรงกับข้อควรปฏิบัติตามกฎหมายทะเบียนราษฎร์นั่นเองค่ะ ข้อที่1นะคะเมธีต้องการย้ายชื่อของตนไปอยู่ที่บ้านใหม่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะนั่นก็คือการย้ายเข้านั่นเองนะคะนักเรียนจำได้ไหมว่าการย้ายเข้าต้องแจ้งภายในกี่วันหรือกี่ชั่วโมง จำได้ไหมคะ ข้อ2นั่นเองค่ะเจ้าบ้านต้องแจ้งย้ายเข้าภายใน15วันนะคะ ข้อ2กระหนกวันคลอดลูกชายคนแรกที่โรงพยาบาลนะคะเธอจะต้องไปแจ้งเกิดลูกชายภายในกี่วันคะนักเรียนจำกันได้ไหมเอ่ย การแจ้งเกิดนะคะจะต้องแจ้งภายใน15วันไม่ว่าจะเกิดที่โรงพยาบาลเกิดที่บ้านหรือเกิดในนอกสถานที่อื่นๆนะคะ ข้อ 3 พ่อของสมศักดิ์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 กันยายนเวลา 11 นาฬิกานะคะลองมาดูกันนะคะว่าข้อนี้นักเรียนจะทำกันได้ไหมข้อแรกนะคะสมศักดิ์ต้องแจ้งตายภายใน วันที่ 11 ตุลาคมเวลา 11 นาฬิกาและข้อ 2 สมศักดิ์ต้องแจ้งตายภายในวันที่ 11 กันยายนเวลา 11 นาฬิกา ข้อไหนคะนักเรียน ทำกันได้ไหมคะข้อนี้ เราลองมาดูนะคะว่าคำตอบคือข้อ 2 นั่นเองค่ะสมศักดิ์ต้องแจ้งตายภายในวันที่ 11 กันยายนเวลา 11 นาฬิกานะคะ ระยะเวลาตั้งแต่ 10 กันยายน เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 กันยายนเวลา 11 นาฬิกานะคะอยู่ในช่วงระยะเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันนะคะว่าสรุปแล้วกฎหมายทะเบียนราษฎร์เนี่ยก็คือเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการแจ้งเกิดการแจ้งตายการแจ้งย้ายที่อยู่การแจ้งย้ายเข้าย้ายออกนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะคุณครูเชื่อว่าคลิปนี้จะ สร้างความรู้ให้กับนักเรียนและก็นักเรียนสามารถนำเอาความรู้เหล่านี้นะคะไปใช้ในชีวิตของตัวเองได้เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะและที่แน่ๆเลยนะคะคุณครูฝากใบงานด้วยที่คุณครูมอบหมายไปให้กับนักเรียนทำแล้วก็ส่งตามกำหนดเวลาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของโรงเรียน WATTAOPOON ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากโรงเรียนของเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ